สวัสดีค่ะ ชื่อเปิ้ลนะคะ
ครับวันนี้คุณเปิ้ลมาเรียนหลักสูตรอะไรครับ
วันนี้มาเรียนหลักสูตรนวดสปอร์ตค่ะ
หลักสูตรนี้มีครูท่านใดเป็นผู้สอนเหรอครับ
ครูยาวค่ะ
ครูยาวสอนเป็นยังไงบ้างครับ
ครูยาวสอนดีมากเลยค่ะ สอนสนุกแล้วก็มีเทคนิคต่างๆในการนวดนะคะ
ฮะ
ค่ะ
แล้วคุณเปิ้ลทราบข้อมูลข่าวสารของสถาบันเราจากสื่อใดล่ะฮะ
อ่าทราบจากอินเทอร์เน็ตค่ะ ก็ search หาที่เรียนนะคะ คือสนใจจะเรียนนวดแล้วมาเจอโรงเรียนนี้ในอินเทอร์เน็ตมีการอ่าให้อบรมนวดฟรีก็เลยสนใจมาลองเรียนดูก่อน
อ๋อ
พอมาเรียนแล้วก็เกิดความประทับใจนะคะทั้งสถานที่เรียนแล้วก็ครูผู้สอนค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
สุดสุดท้ายนี้นะฮะอยากให้คุณเปิ้ลฝากถึงผู้ที่สนใจมองหาที่เรียนหน่อยนะครับ
ค่ะ ใครที่สนใจมองหาที่เรียนนวดเกี่ยวกับสปาครบวงจรนะคะ คุณมาที่นี่ไม่ผิดหวังเลยค่ะ ดิฉันมาเรียนที่นี่เกิดความมั่นใจว่าสามารถออกไปทำงานอย่างมืออาชีพ สถานที่เรียนมีทั้งอุปกรณ์การเรียนการสอน
ครับ
ป้อนป้อนเราเนี่ยให้ไปทำงานอย่างมืออาชีพจริงๆนะคะ ที่นี่อุปกรณ์และครูผู้สอน
ครับ
ดีมากเลยค่ะ ได้มาตรฐาน ครูก็มีเทคนิคมากมายนะคะ สอนใจเย็นใจดีแล้วก็สนุกสนานค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณเปิ้ลมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ